ยุ่งอยู่เหรอ
เปล่าค่ะ ทำไมเหรอ
ขอวิดีโอคอลหน่อยได้ไหมคุณตาอยากทักทายคุณเนี่ย
ได้เลยได้เลย
วันหยุดยังเข้าเวรเหนื่อยไหม
อืม ก็โอเคนะ วันหยุดเชงเม้งคนไม่เยอะ คุณล่ะ
ผมก็โอเค ขับรถมาคุยกับแม่ผมสักหน่อยนะ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ วันนี้แม่หนูเสียวเซินไม่ได้กวนเธอทำงานใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ ไม่รบกวนเลย ไม่เจอกันนานเลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้สดที่เธอเตรียมให้นะสวยมากเลยฉันขอบคุณเธอแทนแม่ของเสี่ยวซูด้วยนะ อ้อ เธอมัดผมแล้วเหรอดูมีชีวิตชีวามากเลยนะสีหน้าก็ดีขึ้นเยอะเลยเสี่ยวซูดูแลเธอได้ไม่เลวอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วยังต้องพูดอีกเหรอ
<laughs>
ดูแลได้ไม่เลวเลยค่ะ เอ๊ะ คุณตาก็ดูมีชีวิตชีวามาก
อ๋อฉันดีใจนะแม่หนูเสี่ยวเซินพรุ่งนี้ทำโอทีไหม
พรุ่งนี้ไม่ทำค่ะ
ดีจังเลยพรุ่งนี้ฉันกับเสี่ยวซูจะไปเที่ยวเล่นที่สวนสมุนไพรเธอกับครอบครัวอยากไปไหมถ้าไม่กระทันหันเกินไปนะ
เอ่อ
เธอก็รู้คนแก่อย่างฉันน่ะฉลองเทศกาลน่าเบื่อมากถ้าเธอกับครอบครัวไม่รังเกียจงั้นก็ถือว่าไปเที่ยวที่ชานเมืองไม่ต้องรู้สึกกดดันอะไร
ไม่เลยค่ะ ไม่เลย ไม่รู้สึกกดดันค่ะ สวนสมุนไพรตอนโครงการโภชนะบำบัดหรือเปล่าคะ
ใช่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 
หนูชอบที่นั่นมากเลย ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวหนูไปถามพ่อกับแม่
ได้ได้ได้งั้นฉันจะรอฟังข่าวดีจากเธอนะ
ค่ะ
<laughs> อืม <laughs>
เอาละเอาละเอาละ คุณกลับไปถามคุณอาคุณน้านะ คืนนี้ผมจะพักอยู่ที่บ้านเก่ากับคุณตา แม่หนูเสียวเซิน เจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบายค่ะ หมอเสี่ยวเหอ
บ๊ายบาย
แม่ ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว
คุณตานี่นะ ไปเถอะไปเถอะ
<laughs>
ไป
เออ
อ๋อ เวียนหัวจัง เมาแล้วเมาแล้วเมาแล้ว
เมาแล้วเหรอ
อืม
มา ตรวจชีพจรให้คุณ ร่างกายแข็งแรงดี ก็แค
ไม่มีจิตสำนึก
่ รู้ก็ดีแล้ว เปลี่ยนมือ ไม่มีจิตสำนึกจริงๆ
จับผิดที่แล้ว เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้
คืนแหวนฉันมาเลย
ให้คุณไม่ได้
วันนี้ศาสตราจารย์อี้บอกแล้ว เขาออกตรวจให้คุณ นั่นเป็นครั้งที่สองที่ฉันรักษา นั่นก็หมายความว่าหลังจากที่ฉันรักษาเสร็จครั้งแรก คุณก็ลืมฉันไม่ลง สุดท้ายมาถึงตอนนี้ บอกว่าฉันอ่อยคุณก่อน เหอซูเย่ คืนแหวนมา
เอ้ยผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วยังไม่พออีกเหรอ
เร็ว ผิดตรงไหน
ผมจีบคุณก่อนแท้ๆ แต่ผมยังใส่ร้ายคุณ ว่าคุณเป็นคนอ่อยผมก่อน
อืม จากนั้นล่ะ
ถึงแม้ว่าผมจะทำเพื่อจีบคุณแต่ ผมก็น่าไม่อายนิดหน่อยจริงๆ
นิดหน่อยเหรอ จากนั้นล่ะ
ยังมีอีกเหรอ
อืม
ผมเป็นผู้ชายเลว
รู้ก็ดีแล้ว
แหม อย่าโกรธเลยนะ
ปล่อยมือ
ผมไม่ปล่อย
จะกัดคุณแล้วนะ
อ๋อคุณกัดเถอะ ทำอะไรอยู่เหรอ จุดไข่ปลานี่หมายความว่ายังไง
เป้าหมายของคุณ
คิดถึงคุณ มาได้ไง มาบ้านผมก็ไม่บอกสักคำผมจะได้รีบกลับ
ก็คุณต้องทำโอทีเลยมารอที่นี่ไง
มีธุระด่วนเอาไว้ครั้งหน้านะ
อืม เรื่องอะไรเหรอ
อืมยังบอกไม่ได้ ผลออกอาทิตย์หน้าค่อยบอกคุณ
อืม ก็ได้
<laughs> นี่คุณวาดเหรอ
อืม
วาดอะไรเนี่ย
คุณไง
ผมเหรอ
อืม
น่ารักนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
แล้วใบไม้ล่ะคืออะไร
ไม่บอกหรอก
อ๋อ มีอุบไว้ด้วย บอกมา
ไม่บอก
บอกมา
ไม่บอก
บอกไม่บอก
ไม่บอก
คุณจะบอกไม่บอกไม่บอกกัดนะ
ฉันไม่บอก กัดเลยฉันไม่บอก
บอกไม่บอก
อืม
บอกไม่บอก
ไม่บอก
อืม
อืมฉันไม่บอก
บอกไม่บอกอืมอืมอืม อืม
<coughs> โอ้ย พี่ซูเย่ ผมต้องการพี่มากเลย พี่รู้ไหมว่าฟางเขอซินเขาหนีไปกับผู้ชายคนอื่นแล้ว ถ้าพี่ก็ไม่ต้องการผม ก็ไม่มีใครต้องการผมแล้ว เหอซูเย่ ไปเอาน้ำมาขวดหนึ่งสิ เออเออ เออ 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 อืม อืม
เขามีรหัสบ้านคุณได้ยังไง
เออไม่ใช่อะคือมีครั้งหนึ่งเขา คืนนี้ผมจะเปลี่ยนรหัส
เอาล่ะคืนนี้คุณดูแลเขาไปก่อนฉันไปละ
ไม่เป็นไรค่อยจัดการนะ
โอเคเปลี่ยนรหัสดูแลเขาไป
นี่นี่ เออรีบไป
ฉันไปแล้วนะ
ซีฝาน
หมอเสี่ยวเหอทำไมดูมีออร่าจังอ๋อเป็นออร่าแห่งปัญญา
แน่นอน เออซ่อนอะไรไว้เหรอ อยู่นิ่งๆ ซ่อนอะไรไว้หึ ดอกไม้ช่อใหญ่ขนาดนี้เลย
ชอบไหม
สวยนะ ในเมื่อคุณให้ดอกไม้ช่อใหญ่ขนาดนี้กับผม คืนนี้อยากทำอะไรตามใจคุณเลย
อืม ฉันอยากกินข้าวกับคุณแล้วก็ค่อยไปเดินเล่น ช่วงนี้คุณยุ่งมากเลย พวกเราไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกัน
กินข้าวช้อปปิ้ง คุยกัน แล้วอะไรอีก หมดแล้วเหรอ โอ้โอ้ย
คิดอะไรน่ะเหอซูเย่
อ๋อคุณทำผมเจ็บนะ
ใช่ที่ไหน
คืนนี้ต้องชดเชยให้ผมนะ
ฉันทำเบาจะตาย
รับปากแล้วนะ
เปล่านะ
รับปากแล้วนะ
ฝันไปเถอะ
ดูพอหรือยัง
อืม ฉันกำลังคิดว่า ถึงตอนนั้นคุณประชุมกับบรรดาแพทย์แผนจีนแก่ๆ ถ้าคนอื่นถามฉันว่า เอ๊ะ ในนั้นใครเป็นแฟนเธอ ฉันก็จะชี้แล้วบอกว่าคนที่หล่อที่สุดในนั้น
อืม แค่นี้เหรอ
อืม
คุณชมระดับความรู้ผมหน่อยสิ งานประชุมเนี้ยเป็นสุดยอดงานแลกเปลี่ยนทางวิชาการเลยนะ
ก็ได้ ที่จริงฉันก็ดูมาแล้ว รายชื่อสมาชิกที่เข้าพักครั้งนี้ เป็นแพทย์แผนจีนและแผนปัจจุบันที่มากประสบการณ์ งั้นครั้งนี้การที่หัวข้อรายงานของคุณได้รับเลือก ก็แสดงว่ามีความเป็นมืออาชีพ ไม่มีข้อกังขาเลย ตอนนี้ฉันต้องขอชมคุณหน่อย แพทย์แผนจีนอาวุโส
จงใจเน้นว่าอาวุโสเหรอ?